อิวอิวหนูไม่ได้ทำช่องค่ะเป็นสายดันโอเคแต่ไปแล้วค่ะไม่เป็นไร ดัน ดันละมาดันดิ้งดอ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 งดันละมาดันดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองดันละมาดันดิ้งดองดิ้งดองดันก็มาดันถือช่องผีบ้าเนาะค่ะ มาถือช่องผีบ้า <laughs> ดันมาเดือนดันแล้วมาถือดันดันถือช่องผีบ้าเนาะ <laughs> ชอบดัน <laughs> thank you thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชอบดันนะคะดันดันดันไปเลยค่ะดันไปเลยดันให้สุดๆนะคะดันให้สุดๆไปเลยอ่ะสุดๆไปเลยวันนี้ตื่นสายเมื่อคืนไปอยู่กับพี่ยุทธมาโอเคเมื่อเช้าก็ไปหาอยู่แป๊บหนึ่งเนาะพี่ยุทธเนาะ เมื่อเช้าก็ไปอยู่ไปหาพี่ยุทธอยู่ เนาะ แกนอนอ่าหลับสับประงกอยู่ <laughs> ยายเน่ายายเน่าบ่ได้ไปแล้ว ยายเน่าบ่ได้ไปแล้วคืนตั้งสี่ทุ่มเนาะสี่ทุ่มห้าทุ่มยายเน่าก็บ่ได้ไปแล้วยายเน่าก็นอนแล้ว เพราะว่านอนดึกหลายกับสุขภาพแม่อีคิว นอนดึกมากก็ก็ห่วงสุขภาพตัวเอง สุขภาพมันจะไม่ไหวอ่าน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 อยู่ใช่ล่ะ อ่านอ่านชอบดันเอาอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านอยู่ อ่านอยู่พี่มา พี่มายายนาวสิอ่านให้จ้ะ พี่มาค่ะหนูชอบโอเค อ่ะน้องคิวชอบอ่ะน้องคิวเนี่ยก็ชอบอยู่นะน้องคิวชอบชอบไปดันจนดึกจนดื่นนะเมื่อคืนนี่อยู่จนดึกเห็นไหมจนตื่นสายเลยน้องคิวอยู่อยู่ดันดันดันจนดึกจนตื่นสายเลย ไปดันเพื่อนๆจนดึกจนดื่นจนตื่นสายเลยนะ น้องคิวน่ะ ขอบคุณค่ะที่ที่มาดัน ดันให้ยายนาวนะคะดันดาดันดิ้งดัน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 มาดันดิ้งดองนะคะเนาะขอบคุณขอบคุณจ้ะขอบคุณโอ้ hello my friend my friend thank you thank you very much thank you thank you I I love you I miss you you are I know อ่าไอ้ยะไอ้ยะดันสุดๆว่าสันนี่ว่าโอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ thank you thank you ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อัน ข่อยกับมานั่งเว้าแวะๆอยู่ห่มนี่แหล้วนี่เย็นดีไหม พาเบิ่งส้มบรรยากาศเนาะ อายาอายาดันสุดๆว่าซั่นเด้ว่า ก็พาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะบรรยากาศ ท้องทุ่ง อัน จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่ง เพื่อทางเส้นทางกลับนา แต่เมื่อวานตอนไลฟ์เย็นๆมีเด็กๆเข้ามาป่วนหลายก็เกือบสติหลุดอยู่ โอ้ยบ่ต้องไปคิดจังสันดอกน้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะเฮาก็ร้องเพลงไปเนาะค่ะสาธุสาธุสาธุไปเลยนะคะ สาธุ thank you thank you thank you I I thank you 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 เข้ามาอ่ะ thank you I thank you you หลายๆก็บอกไปอย่างนี้เนาะก็บอกไปอย่างนี้ก็คือโอเคโอเคเฮาก็บอกบางซี อี คิว อ่าดูดูยายนาว ยายนาวเนาะทำเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยเข้ามาเนาะลุลุลุยไม่ต้องหลุดไม่ต้องหลุดนะคะ อ่า จะให้หลุดเป็นผ้าหลุดดีกว่า <laughs> ไม่ต้องสลิสติหลุดนะ ถ้าสติหลุดไม่น่ารักนะ ถ้าผ้าหลุดนี่น่ารัก <laughs> โอ้ยนอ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 เออ <coughs> เสียงเพราะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกับเพลงอีหยังก็ละเฮือเพลงอีหยังอัน อันอีหยังก็ละเฮืออันน้องคิวเพิ่นร้องอยู่มื้อนั้นเนาะอีหยังก็ละเฮืออัน เพลงของคุณแม่อัน พุ่มพวงเสียงเพราะๆตบมือสวดๆเลยค่ะอีหยังก็ละเฮือ อัน อีหยังก็ล่ะอีคิวร้องเพลงอีหยังน้อโอ๊ยๆๆๆเพลงอีหยังน้ออัน นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควาย เบื่อเคี้ยวเกี่ยวหญ้าอาอาอานึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดี๋ยวเดียวลืมการทิ้งกันให้คอยหังตาหนูไปหาแม่เดือนก่อนนะคะ โอเคโอเค thank you thank you ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะยายนาวก็จะอยู่อีกประมาณสักห้านาทีสิบนาทียายนาวก็จะลงนะคะ ก็จะคุยกับน้องชายก่อนแป๊บๆนะคะ เห็นปะ โทรศัพท์ข่อยสิเริ่มฮ้อน ข่อยสิข่อยสิเข้าบ้านได้บัดที่นี่โทร